ครับ เอฟ ซี ครัวจานทุกท่านนะครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับกับวันนี้นะครับก็นำสิ่งดีๆนะครับมาสู่สายตา เอฟ ซี ครัวจานนะครับที่กำลังศึกษาพระเครื่องนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ประกอบกับว่าณปัจจุบันนั้นนะครับมีการปราหน้าในลักษณะว่าพระสมเด็จนะครับเก๊มาเมื่อร้อยกว่าปีแล้วนะครับผมถามว่าร้อยกว่าปีเนี่ย ไม่ทราบว่าพระเนี่ยมีราคาหรือยังนะครับที่บอกว่าปลอมออกมา คนที่ทำขึ้นมาในสมัยนั้นเขาทำมาเพื่อ สองวัตถุประสงค์นะครับจุดประสงค์แรก นะครับให้ทุกคนได้ทำบุญโดยการแจกฟรีนะครับ วัตถุประสงค์ที่สอง ทำแล้วเข้ากรุนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า คุณลองไปดูตำรับตำราให้ดีๆซะก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระเครื่องในแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น เป็นอย่างไงนะครับณปัจจุบันนะครับผมพูดตรงๆนะพาณิชย์ หลวงพ่อไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับแต่แรงน่าดูเกิดจากกระแสสื่อนะครับ นู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่ก็ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะครับท่านก็ต้องมีเหตุและผลนะครับมีสตินะครับไม่ว่า จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าคนที่ทำพระนะครับหรือคนที่ผลิตพระเขารวยแน่นอน พระต้องมีพุทธคุณนะครับไม่ใช่เล่นพระตามกระแสนะครับ เราไม่มีส่วนได้เสียกับพระรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ โดยเราจะให้ดูนะครับ บนจอนะครับก่อน นะครับก่อนที่เราจะมาดูเนื้อหานะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับมีด้วยกันหลายเนื้อแก่ปูนบ้างนะครับปูนหอยนะครับแล้วก็ แก่มวลสารนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่เราพยายามพูดคุยนั้นนะครับเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับ ข่าวสาร ได้รับความ ยังไงอะ ความเข้าใจอะนะเพราะที่ผ่านมานะครับ โดนบิดเบือนนะครับ แท้ในรุ่นนั้น พอมารุ่นลูกเก๊ เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก ฝีมือเซียนนี่แหละนะครับ ตำหนิในพิมพ์ตำหนินู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ผมถามว่าเคยเห็นบล็อกของแท้หรือยัง แล้วเคยครอบครองบล็อกหรือเปล่านะครับนี่ไงครับ ผมอะเอาดินน้ำมันเนี่ยกดขึ้นมากดขึ้นมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยตำหนิอยู่ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้น ให้ตัดคำว่าตำหนิ ตำหนิในแม่พิมพ์ เหมือนที่เขาบอกเหรียญอะ แท้ตัวตัดแล้วผมถามว่า คุณปั๊มกันตั้งกี่รอบแล้ว ร้อยเหรียญแรกอะตัวตัดมันทะลุมันทะแบบไงไม่คมอะมีดอะยังต้องรับเลยอะวันนี้เราฟันอ้อยอะสมมติเนี่ยฟันอ้อยได้ยี่สิบมัดเนี่ยปรากฏว่ามีดมันทื่อ เขาก็ต้องรับแล้วคุณจะไปยึดติดกับอะไรกับไอ้ขอบตัด สมเด็จก็เหมือนกัน แม่พิมพ์ยังไม่รู้เลยแม่พิมพ์อะไร หินมิดโคนเป็นยังไงรู้หรือเปล่า นะรู้แต่หินละมีดรู้แค่นั้นน่ะนะครับผมถึงต้องบอกว่า คุณต้องมีสติ นะครับคุณมีสติแล้วปั๊บเนี่ยคุณก็จะรู้หมดคุณเช่าพระเนี่ยคุณเช่าด้วยตาคุณไม่ได้เช่าพระด้วยหู ไอคนที่เชียร์บอกซื้อซื้อซื้อคุณให้เขาซื้อไปเลยนะครับ ไอคนเชียร์เนี่ยตัวแสบนะครับเพราะฉะนั้น นะครับผมก็จะย้อนกลับมาเรื่องของพระสมเด็จที่ผมจะพูดคุยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์จริงก่อน แล้วค่อยมาไล่เรียงเรื่องของมวลสารนะครับอ่ะเดี๋ยวพลิกเข้ามาดู ว่าพิมพ์ทรงเป็นยังไงนะครับแล้วว่าพิมพ์นี้เขามีชื่อเรียกว่า อะไรดีกว่าเนาะอ่าง่ายๆนะครับเอ้าดูตรงนี้เลยนะ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะ ได้ดูนะครับเห็นไหม อันเนี้ยเขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ นะครับ เชียงแสน นะ พิมพ์เชียงแสน คุณดูดีๆนะ อกพระเนี่ยจะใหญ่และเขาจะมีติ่งอยู่ปลายประมาณกลางเกตเห็นไหมจะมีติ่งกลมๆอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เชียงแสน หรือมีชื่อเรียกว่าเชียงแสนเก้าตื้อนี่ดูไว้นะครับดูไว้ เห็นไหม นี่เห็นไหมจะมีติ่งอยู่ที่ปลายเกตกลางๆประมาณกลางๆนะไม่ถึงปลายนะเห็นไหม จะเป็นติ่งเลยไหม อ่าเห็นไหมแล้วเนื้อหาเนี่ย เป็นผงนะครับ ผงนะครับเขาเรียกผงแสงอรุณนะครับผงแสงอรุณจะเป็นผงสีเหลือง นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าดินนะดินนะครับดินก็เป็นสีเหลืองสีแดงเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามนะครับนำพระดีๆนะมาพยายามบอกสอน นะครับนำมาบอกสอนเพื่อให้ทุกคน นะได้เห็นพระ นะครับได้เห็นพระ มันจะเป็นประโยชน์หลายๆคนนะในมุมของผมอะ เพราะว่าผมไม่มีส่วนได้เสียของวงการพระนะ ยกเว้นคนที่เสียประโยชน์เขาก็จะโวยวายว่าเราไปชี้นำผมไม่ได้ชี้นำตำหนิเลย นะครับผมไม่เคยชี้นำพระตำหนิว่าตรงนั้นตรงนี้ไม่เคยแต่ผมจะบอกทุกคนว่า พระสมเด็จนั้น มันมีเอกลักษณ์ในการดูนะครับก็คืออายุความเก่านะครับ นะความเก่าถ้าความเก่าไม่ได้ยุบยับยศไม่ได้ก็จบอย่างเดียวนะครับผมถึงบอกว่า เอ่อเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ดูพระศึกษาพระให้มาก เห็นพระให้บ่อยๆนะครับอันนี้เราก็จะเห็นหูข้างซ้ายข้างหนึ่งนะ อ่านะแล้วก็เกต จะมีติ่งเห็นนะ อ่าถ้าขยายดูจะรู้นะครับแล้ววันนี้เราทำการไลฟ์สดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ YouTube นะครับก็พิมพ์คำว่าใหญ่ทั่วโตนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษว่า เอฟ ซี ใหญ่ชินบัญชรเลยนะครับก็ อ่าอยากให้ทุกคนนะได้ไปติดตามนะครับเพราะว่าการไลฟ์สดเนี่ยผมจะตัดไปก่อนนะครับ อ่าผมจะตัดไปก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าขึ้นกล้องนะครับได้ขึ้นกล้องให้ด้วยนะครับเพราะว่าเราอยากให้เห็นนะครับให้เห็น นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวขึ้นกล้องดูที่อ่าจอนะครับของผมเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าส่วนที่ผมบอกว่าไอ้ติ่งตรงนั้นนะเกิดจากนั่นน่ะอ่ากลมๆนั่นน่ะ คือเขา ถ้าเป็นอูทองเชียงแสนสุโขทัยเนี่ยเชียงแสนเนี่ยเขาจะมีฟันมวยอยู่ตรงกลางนะเนี่ยก็คือติ่งนี้แหละนะ และใบหน้านะครับใบหน้าของเขาเนี่ยก็จะอุ้มๆนะครับจะไม่ยาวเรียวนะครับจะออกกลมๆแป้นๆนะครับเห็นไหมนี่คือใบหน้า หูนะครับหูก็จะติดข้างซ้ายเนี่ยชัดเจนที่สุดเนี่ยหูหูจะจะประบ่าเลยนะหูจะประบ่าเลยนะเห็นไหมลากลงมาแล้วจะประบ่าเลยนะครับจะเห็นข้างเดียวนะอ่าข้างข้างข้างนี้จะไม่เห็นเห็นไหม ข้างนี้ก็จะ แง้มนิดนึงนะครับหูจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอ่าช่างเขาคงจะแกะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเนื้อหานะครับท่านดู นี่ ท่านก็จะเห็นด้วยเนื้อขาวเนื้อฟ้าเนื้อแดงเนื้อดำนะครับกระจัดกระจายอยู่เต็มองค์พระเลยเห็นไหม แล้วก็คราบน้ำมันตั้งอิ่วน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆเนี่ยนะครับเป็นจุดๆๆอันเนี้ยคือน้ำมันตั้งอิ่วนะครับ นะก็เอกลักษณ์ก็ไม่มีอะไรมากพิมพ์เชียงแสนเนี่ยจัดอยู่ในหมวดของพระสมเด็จพิมพ์พระประธานนะก็จะมีเส้นผ้าทิพย์เนี่ยนะครับวิ่งนะครับถ้าองค์ไหนชัดๆก็จะเห็นวิ่งเป็นเส้นเลยสองเส้นนะครับอันนี้คือศิลปะที่เราดูกันนะครับนี่เห็นไหมเนื้อหาแล้วการเซตตัวเราจะถ้าดูการเซตตัวเนี่ยเราต้องมาดูตรงนี้นะครับผิวผิวพื้นนะนี่ผิวพื้น เห็นไหม นี่คือผิวพื้นเลยนี่เห็นไหมการเซตตัวยุบตัวเห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับประจักษ์นะครับนี่อ่าเดี๋ยวผมดูให้ดูองค์ที่สองด้วยนะครับให้ดูองค์ที่สองด้วยคือดูองค์เดียวเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยชัดต้องเอาสององค์เลยนะ นี่นี่คือองค์ที่สองนะครับสีก็จะอ่อนเห็นไหมอ่อนกว่าเมื่อกี้จะออกเหลืองโทนเหลืองนะ นี่เห็นไหมนี่จะออกอมเหลืองอมเขียวอยู่แล้วนะนี่ก็เป็นพระที่บอกว่ามีอายุนะครับพอประมาณนะครับนี่เห็นไหม ใบหน้าแล้วเห็นไหมเราจะเห็นเกศนะตรงนั้นนะ จะเป็นกลมๆขึ้นมาเลยเห็นไหม นี่ นะใบหน้าท่านจะเห็นมวลสารเลยไหมพระที่มีการกัดกร่อนเกิดขึ้นเนี่ยจะเห็นชัดเจนที่สุดนะครับถ้าพระส่งไปแล้วไม่เห็นอะไรเลยนะครับเรียบร้อยครับสี่สิบล้านก็เกได้ครับนะคนที่จะเช่าพระซื้อพระนะผมแนะนำว่าอ่าถ้าเขาไม่ขยายให้เราดูอะไรเลยนะอย่าไปเช่า ถ้าเขาบอกว่ามีคนให้เท่านี้ท่านไม่ต้องไปซื้อเขาเลยให้เขาขายคนนั้นไปนะครับอย่าไปซื้อนะครับ ของผมนะครับเป็นสายบุญนะครับ ใครจะร่วมบุญกับเราเนี่ยนะครับก็สามารถทักทายพูดคุยกับเราได้นะครับในช่องทาง Facebook ผมนะครับก็ใหญ่ชินบัญชรได้เลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมได้พูดคุยนั้นน่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ครัวจานนะครับแล้วเดี๋ยว ผมขออนุญาตนะครับตัด Facebook ออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ทำ YouTube ไลฟ์ไปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่จะติดตามนะครับก็ จากตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเป็นการทดสอบน้ำยานู่นนี่นั่นเยอะมากมายต่อไปเพราะว่า YouTube เนี่ยเราจะทำให้ได้ยี่สิบนาทีขึ้นนะครับส่วน Facebook เราก็จะตัดไปเรื่องว่าท่านเห็นมวลสารแล้วและท่านประจักษ์หรือยังถ้าท่านสนใจพระชุดนี้จะร่วมบุญกับเราก็เรียนเชิญได้นะครับตอนนี้เราเตรียมไว้อยู่ที่ประมาณสองร้อยองค์นะครับแต่ไม่ได้ออกหมดนะครับเพราะว่าพระชุดนี้เตรียมทำ YouTube กับพี่เตเทพนะครับวันนี้เราเอามาออกไลฟ์เนี่ยนะครับเพื่อแบ่งปัน เอฟ ซี ก่อนนะครับก็คือเราออกให้แค่ ยี่สิบองค์เท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะไปหมดของอ่าราคาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบองค์ใครอยากได้ต้องรีบทักเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ตัดไปในเรื่องของการทำ YouTube ต่อนะครับก็วันนี้ เอฟ ซี ก็เข้ามาติดตามใน Facebook ก็ตามเข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับอ่า Facebook เราตัดเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอายุให้นะครับก็เราจะนำพระนะครับอ่ามาทำการหยดน้ำยานะครับเพื่อดูว่าอ่าพระสมเด็จนี้น้ำยาที่ใช้นี้อ่ามีปฏิกิริยากับพระมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนี่นะครับ แล้วนี่นะครับก็มาติดตามกันเลยนะครับในช่องทาง YouTube นะครับก็เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราหยดน้ำยานะครับ แต่มีกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าหยดดูอะไรเขาหยดเพื่อดูอายุ แล้วเขาทำปฏิกิริยากัดเข้าไปในเนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรช่วยกรุณาแหกตาดูก่อนที่จะไปโจมตีใครนะครับเพราะว่าเราทำให้ดูไม่ได้ทำให้คุณงมงายเพราะว่าวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบได้ แล้วถามว่าแล้ววิทยาศาสตร์ไปตรวจเลือดได้ยังไง นะ มันต้องแยกให้ออกนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามโนนะครับเราไม่ได้โจมตีท่านท่านก็อย่ามาโจมตีเราเพราะว่าเราเชื่อในหลักทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าน้ำยาตัวนี้สามารถเช็คอายุของปูนได้เป็นพระใหม่หยดแล้วจะไม่ขึ้นนะครับจะซึมหายลงไปเลยนั่นเกิดจากอะไรครับเกิดช่องว่างแล้วก็ความผนึกไม่เหมือนกันเขาบอกว่าอาจจะเอาปูนเก่าปูนเก่าปูนใหม่ถ้าโดนน้ำยากัดขนาดนี้นะกระจุยหมดครับ น้ำยาออกแบบมาเพื่อตรวจสอบปูนว่าปูนนั้นมีการทำปฏิกิริยามากน้อยเพียงใดณตอนนี้เราจะเห็นว่า ฟองค่อนข้างจะใหญ่ฟองค่อนข้างจะนิ่งแต่ถ้าเป็นพระใหม่หยดหายแน่นอนนั่นก็แสดงว่า พระนั้นไม่ถึงอายุหรือฟองเล็กเยอะเกินไป หรือมีการผุดนะครับมากเกินไปแต่ถ้าเมื่อไรที่หยดไปแล้วมีการทำปฏิกิริยาลักษณะนิ่งลักษณะนี้ ท่านต้องเชื่อได้เลยว่าพระชุดนี้อายุปูนเนี่ยได้แน่นอนนะครับผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อนะ ผมทำให้ดูเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเป็นวิทยาทาน การที่เราจะทำให้เป็นวิทยาทานนั้นเราจะต้องหาวิธีการไม่ว่าจะเป็นเครื่องน้ำยาหรือผู้เชี่ยวชาญ ในทุกๆด้านนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่เรานำเสนอนั้น เราบ่งบอกถึง ทุกด่างทุกอนูทุกอิริยาบถของการดูพระสมเด็จเห็นไหมฟองยังใหญ่คงที่นิ่ง หยุดทางการทำปฏิกิริยาเพราะว่าเมื่อหยดไปปุ๊บน้ำยาประเภทนี้จะทำการ ผุดหรือกัดเข้าไปในเนื้อพระ เมื่อกัดเข้าไปจุดสูงสุดแล้วเขาจะนิ่งแบบนี้ นี่คือวิธีการตรวจสอบที่แท้จริงแต่ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อนะเพราะว่าการเช็คอายุจะต้องหยดในตำแหน่งเดียวกันสามครั้งแต่ด้วยว่าพระเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดการเสียหายมากเราจึงหยดครั้งเดียวเพื่อให้ทุกคนได้เห็นประจักษ์ นะครับทุกคนเห็นแล้วนะ ว่าการที่เราเห็นฟองกลมๆเม็ดเม็ดเหมือนไอ้อะไรเขาเรียกฟองวอดประกัดอ่ะอย่างเงี้ยว่าหรือวอดปลาหมออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นฟองอย่างเงี้ยเห็นไหม นั่นแสดงว่าความพร้อมทุกด้านจะต้องได้หมดนี่คือวิธีการดูนะครับ ไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดก่อนนะ เพราะว่าไม่อยากให้พระเสียหายเมื่อไรที่ท่านได้พระไปมีการหยดเกิดขึ้นแสดงว่าพระนั้นผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับอ่ะมาดูประเภทที่บอกว่าเอ้ยกัดกร่อนอ่ะกัดกร่อนเนี่ยเกิดจากอ่า อ่าพระที่มีอายุนะครับแล้วต้องมีเกี่ยวกับพวกอ่าอ่าหินปูนนะครับนี่การกัดกร่อนเขากัดกร่อนกันอย่างนี้นะครับ นี่ การเซตตัวยุบตัวนะครับนี่เห็นไหมท่านดูเวลาที่พระที่มีอายุแล้วเกิดการกัดกร่อนมากเห็นไหม ท่านก็จะเห็นมวลสารนะครับอยู่ในองค์พระเนี่ยครับ ไม่ใช่โรยหน้าบล็อกนะครับมันเกิดจากข้างในเพราะว่ามีการกัดกร่อนทำให้เกิดความชำรุดเสียหายบ้าง แล้วท่านก็จะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีครามเพชรพลอยอะไรก็แล้วแต่ก็จะอยู่ในองค์พระเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่อะไรไปมั่วๆนะครับบางคนไปบอกว่าพระลิเก มันเป็นความเชื่อของคนนะแล้วก็ไอคนที่พูดลักษณะเนี้ยแสดงว่าเขาไม่ได้ศรัทธาพระเลยนะครับเขาศรัทธาครูบาอาจารย์ แต่เขาไม่สามารถบอกวิธีการแต่สามารถไปบอกว่าไง แม่พิมพ์แบบนั้นแม่พิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนั้นเนื้อแบบนี้ผมถามว่าคุณรับมาจากมือหลวงพ่อหรือยังไงคุณถึงรู้ทุกอย่างว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หรือคุณตามเองคุณถึงรู้ว่ามันใส่อะไร หรือปูนที่เขาใช้ หรืออะไรยังไงเห็นไหมดีไม่ดีนะครับเซียนเหล่านี้นั่นแหละตัวทำผ้าปลอมนะครับมาหลอกกันในกลุ่มในก้อน ผมเคยรู้จักกับเฮียท่านหนึ่งนะสมัยก่อนอยู่ประตูน้ำนะครับปัจจุบันท่านเป็นมะเร็งตายไปแล้วแต่ผมเองก็ได้รับข่าวสารมาเหมือนกัน เขาบอกว่ามาเล่นพวก นะครับ ปัจจุบันนะครับ พันทิปประตูน้ำปิดไปแล้วนะครับ พันทิปประตูน้ำปิดไปแล้ว แล้วเซียนก็แตกกวนกันไปนะครับกระจายกระจายกันไป นะครับถ้าใครรู้ข้อมูลเนี่ยนะครับจะแม่นมากนะครับไม่ต้องให้เอ่ยนะครับผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่สิ่งที่ผมมาพูดคุยวันนี้ผมก็แค่อยากจะเผยแพร่ นะครับ เล่นแบบผมชอบแบบผม เช่าหาของผมก็คือจบแต่ถ้าเล่นแบบเซียนท่านก็ต้องฟักกระเป๋านิดนึง เขาบอกว่าทองก็คือทอง ทองไม่กลัวไฟพระผมมันก็ไม่กลัวเซียนเหมือนกันนะครับเพราะว่า คนที่จะซื้อหาพระผมได้คุณต้องเป็นนะครับไม่ใช่คุณมีตังค์แล้วคุณซื้อได้นะ คุณต้องเป็นนะครับคุณจะต้องดูเนื้อหาพิมพ์ทรงได้ ว่าในพระสมเด็จนั้นมีอะไร นะครับ มากน้อยแค่ไหนนะครับเชื่อถือได้ไหม นะครับพระแท้มันจะต้องมีมวลสารนะครับเหมือนที่เฮียท่านหนึ่งด่าไปอะนะ เราเองก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงนะครับไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่เล่นหาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้โกรธกันอยู่แล้วนะครับเพราะสิ่งที่เรานำมาพูดคุยเป็นประโยชน์นะครับ ใครจะเช่าหรือจะไม่เช่ามันก็สุดแล้วแต่ความพอพอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเห็นไหม พระแต่ละองค์ถึงเป็นพิมพ์เดียวกันแต่เนื้อหาความเข้มข้นของเนื้อพระไม่เหมือนกัน นะครับเหมือนท่านตำน้ำพริกแหละครับ มีแหลกกับไม่แหลก มีหยาบก็ต้องมีละเอียด ง่ายๆเห็นไหมพระก็มีวิธีการดูเหมือนกันเห็นไหม ตรงไหนที่ผิวเปิดก็จะเห็นชัดนิดนึงตรงไหนที่ผิวไม่เปิด ก็จะไม่เห็นนะ และสิ่งที่ท่านได้เห็นนั้น ก็คือสิ่งที่ เราพิสูจน์ได้นะครับว่ามวลสาร ต้องเป็นยังไง พิมพ์ทรงต้องเป็นยังไง หวายพระซีกเป็นยังไงพระที่มีอายุมีความฉ่ำมากน้อยเพียงใด เห็นไหม สิ่งที่ผมนำมาพูดคุยนะครับ เป็นประโยชน์นะครับบอกเลยเป็นประโยชน์หลายๆคนเลยนะครับ หลายคนนะครับอาจจะยังไม่ได้ศึกษาจริงจังนะครับหรือ มีพระองค์ครูไว้ นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ฟังเขาเล่า นะแล้วก็มาเล่ากันต่อๆเห็นไหมก็ทำให้เกิดการผิดพลาดคลาดเคลื่อนในทุก ทุกด้านอ่ะพูดง่ายๆนะ นะผมก็พยายามเอาให้ดูหลายๆองค์นะครับ ให้มีการแยกแยะ วิธีการดูพระที่มีความหนึกนุ่มฉ่ำเหลืองเห็นไหม ง่ายไหมอย่างนี้ง่ายไหมเนี่ย วิธีการมันก็ไม่ได้เยอะแยะนะเพียงแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย โฟกัสไปที่เนื้อพระ นะครับพอเราดูเนื้อได้ความเก่าได้ นะครับการเซตตัวยุบตัวมีในทุกอริยบท สิ่งที่เราอยากรู้ต่อไปนะครับนอกจากเนื้อแล้วก็คือพิมพ์เขาเรียกว่าศิลปะอะไรเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนื้อเป็นยังไงครับ ค่อนข้างจะฉ่ำนะครับเห็นไหม เนื้อฉ่ำมากนะครับแล้วก็จะให้ดูตรงที่เป็นเกตที่ผมจะโฟกัสให้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหม การเซตตัวยุบตัวเป็นไงครับ work ไหม นี่นี่คือสิ่งที่ผมได้นำมา เผยแพร่หรือพูดคุยนะครับในเรื่องของศิลปะนะครับประกอบไปด้วยเชียงแสนอู่ทองสุโขทัยนั่นแหละ แล้วก็มาแยกเป็นชื่อนายโดนายเด นายนำนายอะไรเนี่ยผมถามว่าสมเด็จวัดระฆังอ่ะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านอ่ะท่านไปตั้งอะไรไว้เขาไม่ได้ตั้งอะไรเลยตั้งชื่ออะไรเลยเขาก็ใช้ศิลปะนั่นแหละ นะครับก็เชียงแสนอู่ทองสุโขทัยนั่นแหละ นะ ถึงบอกว่าการที่เรามาพูดคุยนั้น เป็นประโยชน์ไหมถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้ถูกใจ หรือแชร์แต่ถ้าใครคิดว่าพระชุดนี้มันเก๊ก็ช่วยแชร์ไปหาพ่อแม่พี่น้องคุณนะครับว่าพระที่ใหญ่นำมาพูดคุยนี้เป็นพระเก๊เห็นจำไว้นะอย่าไปเล่นหานะครับจำไว้เลยนะครับจะได้ไม่ไม่โดนนะแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์นี้หรือชุดนี้ ไปเข้าตาหูตาเซียนเข้าเป็นพระแท้ทั้งหมดล่ะโอ้โหรวยกันมหาศาลเลยนะรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับพระแท้ต้องมีพุทธคุณพระแท้ต้องขายได้พระแท้ต้องกล้าแห่นะครับผมถึงบอกว่าพระแท้ วิธีพิสูจน์เนี่ย นะครับเราอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าณเวลานี้ เราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบพระนะครับไม่ใช่ใช้คำพูดมาตรวจสอบพระ แล้วพระจะต้องเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ต้องเป็นพระที่ดูง่ายก่อนนะครับถ้าพระที่ดูยากๆอย่านะครับดูแล้วผิดหูผิดตาดูแล้วเอ๊ะ ทำไมพระชุดนี้ถึงใหม่ทำไมพระชุดนี้ถึงอายุเขาไม่ดีเลย หรือพระชุดนี้เป็นพระใหม่ แท้แต่ไม่ทันหรือแท้ไม่ถึง นะครับท่านก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการดูพระนั้น เราจะต้องศึกษาให้จริงจังสนใจใส่ใจ นะครับทุก อย่างที่เราจะสามารถจดจำได้ ถ้าท่านจดจำไม่ได้ดูคลิปนี้หรือท่านจะมาเดินดูทางมาดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ยินดีให้ดูนะครับ เพราะว่าพระชุดนี้เจเตรียมทำ YouTube ชุดใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะครับ เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมได้นำมาพูดคุยนั้น เป็นประโยชน์นะครับก็ ก็น่าจะได้เวลาเนาะอ่าก็ถือว่าสิ่งที่ผมนำมาพูดคุยนั้น ผมพยายามนะครับบอกสอนทุกคน ไม่ต้องเชื่อ ก็ได้ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ได้ ผมอยากให้ทุกคนนะ ตั้งใจทำอะไรแล้วก็ขอให้ตั้งใจ ดูอะไรแล้วก็ขอให้ตั้งใจดูสนใจอะไรแล้วก็ต้องสนใจ อย่าแค่ดูผ่านปั๊บแล้วก็จบไปพรุ่งนี้ลืม ไม่เกิดประโยชน์นะ อะไรที่เราทำซ้ำๆทำบ่อยๆ นะครับเราต้องพัฒนาตัวเราเอง พัฒนาวิธีการทำวิธีการดูวิธีการศึกษาที่ถูกต้อง ดูใครก็ได้นะครับเอามาประยุกต์กันแล้วท่านจะเก่ง นะอันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์นะ วันนี้นะครับเราได้นำมาพูดคุยเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เชียงแสนเก้าตื้อ นะครับถือว่าเป็นพระยอดนิยม อาจจะไม่ค่อยสวยแต่แฝงไปด้วยพุทธคุณ นะครับเพราะฉะนั้น เราถึงต้องพยายามนะครับนำเรื่องดีๆนำพระดีๆที่เราคัดไว้นำมาเผยแพร่น่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ครูอาจารย์ที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับพระนะครับอย่าไปเชื่อจนกว่าจะได้เห็นของจริงอย่าเชื่อ ถ้าเราไม่ได้จับต้องอย่าไปเชื่อกับคำบ้ายอหรือยอให้เราซื้อไม่แนะนำครับ นะครับก็ฝากงานไว้นะครับตอนนี้นะครับใหญ่ชินบัญชรนะครับประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า ตอนนี้เรากำลังสร้างสมเด็จทวดโตพรหมรังสีหน้าตักสิบสองเมตรสูงสิบแปดเมตรนะครับที่กำลังจะมีการว่าจ้างเร็วๆนี้สำหรับ เอฟ ซี คนใดนะครับที่อยากจะร่วมบุญกับเรานะครับตั้งแต่นะครับ สองพัน บาทถึง ห้าพัน บาท เรามีพระสมเด็จนั้นเป็นของขวัญเป็นการแลกเปลี่ยนกันไม่ใช่บอกว่าเป็นการขายพระนะอย่าไปยึดอย่างนั้นใครที่มาทำบุญกับเราเราจะมีพระแจกกลับไปนะครับพระทุกชิ้นผ่านการตรวจสอบทางหลักทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมบุญนะครับในการสร้างสมเด็จทวดโตพรหมรังสีเนื้อโลหะนะครับ อ่า ก็สามารถ ติดต่อเบอร์โทรของผมได้นะครับหรือทักเข้ามาในช่องทาง YouTube ผมก็ได้นะครับหรือ Facebook ผมก็ใหญ่ชินน้ำมันชรก็ทักทายพูดคุยกับเราได้นะครับก็ฝากงานบุญดีๆนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มีส่วนร่วมในการสร้างพระใหญ่นะครับสร้างด้วยแรงศรัทธานะครับอย่าสร้างด้วยกระแสนะครับท่านศรัทธาหลวงปู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาเลยนะครับว่าวัดไผ่สะเดาตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำกันให้เข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับสองช่องทางก็คือหนึ่งช่องทางแรกก็คือ ใหญ่ทวดโตแล้วก็ เอฟ ซี ภาษาอังกฤษ F กับตัว C ภาษาไทยก็ใหญ่ชินบัญชรเหมือนกันก็สามารถทักทายเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับ